สวัสดีตอนเช้าค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะวันที่สอง
ใช่ วันที่สองของทริปเชียงใหม่
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องพักนะครับ เพิ่งตื่น จริงตื่นนานแล้วนะแต่ตีห้าแต่ว่าเพิ่งออกมา
ใช่ หน้าห้องพักที่ม่อนล้านวิวที่ม่อนแจ่มนะคะ
อ่ะเรามาดู
ตอนนี้เรานั่งดูทะเลหมอกกันอยู่
เริ่มมีทะเลหมอกแล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวสลับกล้องแป๊บ
สวยมาก
ในมุมมองของเราที่มองนะก็จะเห็นประมาณเนี้ย
อืม
เมื่อคืนนี้กินหมูกระทะอยู่ดีๆฝนถล่ม
ฝนตกหนักมากเลยเมื่อคืน
แต่เช้ามาก็อากาศดีนะ
หนาวด้วย ใช่ค่ะ
สวยดี คุณเสากับส้มของเขานะครับ
นี่อุตส่าห์ไปเก็บมานะเนี่ย ดูสิ
ทำไมมีแต่ลูกเขียวๆอะ
ตอนเก็บอะ <laughs> ตอนเก็บมองเห็นว่ามันเหลืองๆงั้นเราก็เลือกแต่ลูกเหลืองๆ พอมาดูเมื่อคืน อ้าว ทำไมยังเขียวอยู่วะเนี่ย <laughs> แล้วตอนกินนะ หวานทุกลูกเลยนะ สงสัยจะหิว
กินตอนหิวไง
<laughs> ตอนนั้นกำลังหิวเลยแล้วถึงสวนส้มพอดีไง เออ
เมื่อคืนนอนดีไหม
เมื่อคืนนอนดีสบายมาก ตอนแรกนึกว่าจะหนาว
ฟัง ฟังเสียงฝนนะ
ใช่ นอนฟังเสียงฝน ผ้าห่มที่รีสอร์ทอุ่นมากเลยชอบมากเลย
แต่ว่า อาบน้ำหนาวมากนะเมื่อคืนหนาวจนแบบเปิดไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นแก๊สอะ
ใช่
เร่งสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอะถึงอาบได้
ตอนนี้น้ำก็ยังหนาวนะ
เย็น
โดนไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน
เย็นมากใช่
ใช่ เย็นมาก ทะเลหมอกสวยมากเลยข้างหน้าเนี่ย
มันไม่เป็นทะเลที่แบบนั่นเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็เห็นเห็นมีไอหมอกเออ
นี่เริ่มเห็นม่านหมอกชัดขึ้น สายก็เริ่มจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะพ่อ
มีม่านหมอกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะซูมเข้าไป นี่แถบนี้ครับ
เขาลูกข้างหน้าโน้นหมอกชัดเลย
โซนนั้นจะเป็นอะไรนะแหล่ง น้ำน้ำแร่ของออร่าแถบนั้นนะ
อ๋อ ที่บนเขาสูงเหรอ
แม่ริม อืมที่ที่เราผ่านมาแหละเหมือนเห็นโรงงานอยู่แถบๆนั้นแหละ
อ๋อ จุดผลิตน้ำแร่เขาเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ น้ำแร่ธรรมชาติ
เอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเป็นทะเลหมอกแล้วอ่ะเริ่มเกิดแล้ว
ที่เรากินกันนั่นแหละ ใช่ สายออกจะเริ่มเห็นม่านหมอกชัด
เห็นไหมครับ
สวยมาก
ตรงนี้คือมุมมองจากที่เรานั่งอยู่นะครับ
อิ่มมากเลยทุกคน อิ่มความสุข สวยจริงๆ
เดี๋ยวสัก แปดโมงใช่ไหม
อืม
ไปกินข้าวเช็คเอาเก้าโมงเนาะ
ใช่เราจะพาทุกคนไปตะลอยต่อที่ดอยอินทนนท์
วันนี้นัดรถไว้ประมาณเก้าโมง
สวยเนาะพ่อพ่อสวยจังเลย สวย
กล้องมันเก็บได้ไม่เท่าตาเราเก็บหรอก
อ๋อ แต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแหละให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะได้ ดื่มด่ำ ความสวยกับสายหมอกด้วยกัน ช่วงเช้าๆนะอากาศชุ่มฉ่ำมากที่นี่คืนฝนถล่ม อ๋อเมื่อวานน่ะ เนี่ยๆที่เราเห็นเขาไถอ่ะ เขาไถอย่างนั้นนะ
เข็มขัดเหรอ
ให้เห็นวิวด้วยได้ไหมคะ สวยทั้งสองคน
เห็นวิวแล้วสวยละ
เข็มขัดสวย อุดหนุนน้องเขาเนาะ เนี่ยมีแต่ของน่ารักน่ารักมาขายเป็นกระดิ่งกระดิ่งนี่ขายยังไงคะ หนึ่งร้อยค่ะ อืม อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเนาะเพื่อนๆใครมาม่อนแจ่มก็อุดหนุนช่วยพี่ๆเขาได้ เนี่ยกระดิ่งน่ารักแต่วันนี้เจ๋วจะอุดหนุนตัวนี้ สวยค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่เอาชิ้นนี้นะคะ
ตอนเช้าก่อนออกเดินทางกันนะครับ
สวัสดีช่วงเช้านะคะ พวกเราก็เตรียมตัวจะเช็คเอาท์กันแล้วแหละ ออกจากม่อนล้านวิว สำหรับทริปม่อนแจ่มเนาะก็ จะจบในวันนี้ เมื่อวานเนี่ยเราตะลุยไปสวนดอกไม้
สวนส้ม
อ่าใช่สวนดอกไม้พราวฟ้าฮิล
ใช่
สวนส้มในฝัน ม่อนแจ่มนะคะ
แล้วก็ไปตรงม่อนแจ่ม
ใช่ แล้วก็ขึ้นไปม่อนแจ่ม
เดินขาลากเลย
ขึ้นไปม่อนแจ่มก็ไปดูดอกไม้ไปดูธรรมชาติ แล้วก็จะมีตลาดคล้ายๆตลาดชาวม้งเนาะ
ใช่
จะได้ช้อปปิ้งชุดมาหนึ่งชุดเป็นชุด
แล้วก็ได้ผักมากินกับ
ชาวเขา น่ารักมาก แล้วก็มีผักผัก กรอบมากเมื่อคืนนะมากินกับหมูกระทะเนาะ
คะน้าแล้วก็ต้นหอม
ซื้อต้นหอมยักษ์คะน้าผักชีเงี้ย
ผักชีกำเริ่มเลยสิบบาท
แต่อร่อยสดแล้วก็กรอบหวานเนาะ
เออเมื่อคืนกินหมูกระทะ
อร่อยมาก
ชุดใหญ่มั้ง
ชุดใหญ่ชุดละห้าร้อยแต่ว่าจัดเต็มมากนะคะ
อร่อย
มีทั้ง หมูเบคอน อาหารทะเลปูหมึกกุ้ง
อืม
จัดเต็มมากอิ่ม อิ่มไม่รู้จะอิ่มยังไงละ
กินกินอยู่ก็ฝนตก
ใช่ ฝนตกมันก็เลย
ฝน ฝนตกหนักเมื่อคืนนะ
คือจังหวะดีเนาะ
จนจนเรานอนหลับอ่ะ
เออ
ก็ยังตกนะไม่รู้ว่ามันหยุดไปตอนไหนแต่ว่ารู้สึกว่ากินอิ่มแล้วก็ หลับไปเลยเมื่อคืนนี้โหหลับดีมากหลับลึกมาก
ใช่ อ่า แต่เป็นความโชคดีรู้ป่ะพ่อ พอมีฝนทำให้เราได้ดูทะเลหมอกตอนเช้า
อืมนั่นเริ่ม
ทะเลหมอกสวยมากค่ะทุกคน
ทะเลหมอกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
พวกเราก็เลยมานั่งคุยกันแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูทะเลหมอกไปด้วยเนาะ
เดี๋ยวผม สำหรับวันนี้เราก็
อืม
ตอนนี้กำลังรอรถอยู่นะครับก็
ค่ะ
จะไปอะไรนะดอยอินทนนท์เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะให้พ่อพ่อมาเล่าว่าการเดินทางที่ขึ้นมาม่อนแจ่มเป็นยังไงเนาะแล้วพวกเรามาเจอวัฒนธรรมข้างบนเป็นยังไงบ้างนะคะ
รถ เราจะพยายามเน้นวิวข้างหลังนะครับ
ใช่ให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกันเพราะว่าช่วงนี้กำลังสวยพีคมากค่ะ
กำลังสวยเลยตอนนี้ ก็เดินทางเมื่อเมื่อวานเนาะ
เป็นไงยากไหม
เราเราลงเครื่องบินมาประมาณเจ็ดโมงแล้วก็
อืม
นั่งแท็กซี่เข้าไปที่วินรถตู้ที่ตลาดวโรรสแล้วก็เดินในตลาดหาดูของเล่นของกินพวก
ได้ของกินเยอะเลยใช่ไหม
เออ <laughs> เยอะมากเลย <laughs> เสร็จแล้วเราก็ไปรอรถตู้อยู่ในในท่ารถตู้นะ
อืม อืม
คือดีนะตรงตรงเราตรงนั้นก็สะดวกดี
เจ๋วประทับใจมากเพราะว่าพี่จ่อยจองคิวรถตู้ตรงนั้นเนี่ยเขาคล้ายๆกับเขาจัดการทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็รถตู้ก็พาเราขึ้นมาตรงม่อนแจ่ม
อืม อืม
ผมว่าแบบนี้ก็สะดวกดีจริงๆว่าจะเช่ารถแต่ดูทางขึ้นแล้ว ให้รถตู้เขาพาขึ้นดีกว่า
ให้คนที่เชี่ยวชาญพื้นที่ขับดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยทุกคน
เสร็จแล้วเราก็มาเช่ารถข้างบนให้เขาพาเที่ยวแต่เราไปได้ไม่หลายที่
อืม แต่ แต่ว่ารถข้างบนเนี่ยก็เป็นรถคนในชุมชนที่เขารู้พื้นที่บนม่อนแจ่มแต่ว่า
เออ
เราได้เบอร์จากวินที่รถตู้ที่พ่อไปเช่า
ใช่
เขาดิวให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลดเพราะถ้าเราเป็นลูกค้าเขาเขาแนะนำมา
ตรงม่อนแจ่มมันที่เที่ยวมันอยู่ไกลกันนะก็เลยแบบ
เออต้องใช้รถ
ต้องใช้รถ
ใช่ เพราะแต่ละจุดเนี่ย เหมือนจะไม่ไกลมากแต่คือเป็นเขาแต่ละลูกแต่ละลูกไง
ใช่ทางมันคดเคี้ยวแล้วก็แบบ
ใช่
ชันมากนะ
เป็นไงมั่งตอนแรกตอนแรกอยากจะขับเองใช่ไหม
คือคือถ้า เออคือถ้าฝนตกแล้วไม่ชำนาญเส้นทางผมว่าอย่าขับเลย
อืม
ให้เขาพาเที่ยวดีกว่า เราไปแล้วก็เราไปชิลกับบรรยากาศในตรงนั้นดีกว่า
ค่ะ อืม
ไม่งั้นจะมาเครียดกับ
โค้งตัวเอสเพียบเลย
อะไรนะรถติดบนเนินเนี่ยต้องถอยต้อง
ใช่
เออถ้าขับรถไม่แข็งให้ให้เขาพาเที่ยวดีกว่า
เอสอย่างเงี้ยแล้วแบบเอสขึ้นเงี้ย
เอสขึ้นไปแล้วก็ไปติด รถขึ้นต่อไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
เออ ใช่ใช่ตรงแถวโป่งแยงอ่ะ
เออโป่งน้ำร้อนแถบๆนั้นนะ
เออ ใช่ใช่
เพราะมีรถเข้าออกมันต้องมันต้องติดแล้วก็ต้องถอยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะแล้วเป็นเงี้ย ระหว่างนั้นก็คือมันจะมีรถต้องระวังต้องชะลอใช่ไหมตรงนั้นน่ะต้องชะลอทุกคนแล้วก็ขึ้นเงี้ยเวลารถจะถอยรถก็เลื่อนปื๊ด
ใช่
<laughs> ใจหายวุบ <laughs> ไม่ชิน
ที่พักก็สะดวกดีนะครับเมื่อคืนเราพักเป็นบ้านเป็นหลัง
อืม
มีห้องน้ำในตัวไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างถ้าเป็นกระโจมเหมือนจะเป็นต้องเดิน ถ้ามีฝนตกอาจจะลำบากนิดนึงต้องกางร่ม
อ่า ค่ะแต่ก็ได้ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะพักในกระโจมมันก็คือได้ดูดาวได้ดูวิวกว้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบเนาะ
อืม ถ้าแบบหมดฝนพักกระโจมจะโอเคกว่า
เออ ค่ะ ใช่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็คือเราแค่เล่าเล่าให้ฟังที่เรามาเจอ
ในในมุมมองที่เราเจออ่าโอเค
เออใช่ในมุมมองที่เราเจอ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เอ่อคลิปต่อไปดีกว่าจะเป็น
อืม
เป็นดอยอินทนนท์เรายังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ค่ะ
ในคลิปหน้า
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวม่อนแจ่มเนาะ เรามาเจอผู้คนพี่ๆบนนี้น่ารักทุกคน
ใช่
nice มากค่ะ ถ้ามีเวลาก็มาเที่ยวกันนะคะ ช่วงธันวามกราซากุระ ต้นบวยน่าจะบานออกดอกสวยเนาะ
ใช่ใช่ต้นบัวใช่ไหม
สตรอเบอรี่ด้วยเมื่อวานพ่อไปยืนจ้องสตรอเบอรี่ เพราะว่ากำลังออกดอก
กำลังออกดอกกำลังติดลูกน่าจะช่วงปีใหม่พอดีหลังปีใหม่
ใช่ใช่ แนะนำนะคะ มาเที่ยวด้วยกัน
แต่แต่ในตลาดก็มีเห็นมีขายแล้วนะ
เริ่มมีขายแล้วในเมืองเชียงใหม่เยอะเลยน่ากินทั้งนั้น โอเคสำหรับวันนี้ทริปม่อนแจ่มก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง CoolEnJoy
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ทริปถัดไป
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย